สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมา ทุกคนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกคนละกันสู่ช่องเล็กๆของเราเนาะ LSW แฟนผีครับเพจของเด็กผีสายอวย แต่ช่วงนี้แม่งอวยไม่ออกเพื่อนๆ UCL ที่เราไปเยือนกาตาร์ไม่ได้ออกมาหลังเกม รวมถึงเกมเมื่อคืนด้วยนะครับผม2แมตช์แล้วกันนะครับ มาบ่นหน่อยเนาะนะครับผมเมื่อคืนเราไปเยือนสลิกาดงนิวคาสเซิลพังคาบ้านเขาเลย พังแบบพังยับ ไม่มีอะไรดีเลยสำหรับผมนะ เกมที่เราเจอกับนิวคาสเซิลเกมที่เราเจอกับกาตาลสลาย <laughs> กาตาแล้วกันเอาผมพูดย่อๆแล้วกัน ผมพูดยาวไม่ได้ เกมที่เราเจอกับกาตา เป็นเกมที่เฮ้ยรูปทรงมาดีนะ ขึ้นนำได้2ที ไม่ใช่2ทีดิขึ้นนำเขาจนจะจบเกมอยู่แล้วอะแต่เราดันพลาดเองครับ เราเสียลูกง่ายๆ จากอันเดโอนาน่าฟรีคิกที่แทบจะไม่มีอะไรเลย แต่ดันเสียจังหวะกันเอง หลายๆลูก ขึ้นนำเขา 1-0 2-0 3-1 แต่ปิดเกมไม่ได้ นั่นคือเกมในที่เราเจอกับกาตาร์ครับใน UCL ส่วนเมื่อคืนนะครับผม เป็นเกมที่เราเจอกับนิวคาสเซิลที่มันเป็นอะไรที่ผมไม่อยากดูอ่ะ ไม่อยากดูเลย จบครึ่งแรก 0-0 ครับ จริง ครึ่งหลังมาแป๊บเดียว เราโดน 1-0 แล้วทำอะไรเขาไม่ได้เลย เพื่อนๆลองไปหาสถิติดูก็ได้ครับ โอกาสการยิง ไม่ว่าจะเป็นโอกาสการยิง โอกาสการทำเกม โอกาสการครองบอลแมนยูแม่งต่ำกว่าทุกอย่าง นิวคาสเซิลแม่งชนะทุกอย่าง การครองบอลการตัดเกมนิวคาสเซิลดีกว่าครับ พูดได้เลยว่านิวคาสเซิลดีกว่าเกมเมื่อคืน แมนยูไม่มีอะไรไปสู้กับนิวคาสเซิลได้เลยสำหรับผมนะ เพื่อนๆลองไปหาสถิติดูหรือใครที่ดูอยู่จนจบเกมจะรู้ว่ามันเป็นยังไง เอาดูแค่อะไรนะ ดูแค่ไฮไลท์ก็ได้ เพื่อนๆเห็นเลยอ่ะ ไม่มีอะไรสู้เขาได้ ถูกไหม เราไปดูตัวจริงทั้ง2เกมครับ เกมที่เจอกับกาตาร์ผู้รักษาประตูอันเดโอนาน่าครับ คู่เซนเตอร์แม็กไกวร์กับลินเดเลิฟ แบ็กซ้ายลุคชอ อันนี้ดี ดีมากนะ แบ็กขวาเป็นดาโล อันนี้งง งงจริง ตรงกลาง 3 คน ไมนูจากเกมที่เล่นดีๆ drop ซะงั้น ผมไม่รู้สาเหตุนะ ว่าทำไมไมนูถึงได้เป็นตัวสำรอง แต่แทนที่เทนฮากจะเอาลงตัวจริงไปเลยสร้างความมั่นใจให้น้องมัน ไม่ครับ drop เป็นตัวสำรอง เป็นทางอัมราบัต เนาะกับแม็กโทมินี ไม่เข้าใจ บรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นเบอร์ 10 เหมือนเดิมครับผมซ้ายเป็นกานาโชขวารัดฟอร์ดครับ หน้าเป้าเป็นทางมาเซียล ตัวจริงก็เข้าประมาณนี้นะ ผ่านมา2-3วันแล้วผมอาจจะจำใครไม่ได้ หรืออาจผมอาจจะจำผิดบ้างนะครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อย เนาะส่วนเมื่อคืน อันนี้จำได้แม่น เกมที่เราเจอกับนิวคาสเซิล ที่ เซนต์เจมส์ปาร์ค โอนาน่าหลังจากเกมที่ผิดพลาดหนักๆ เกมกับกาตานาสลาย เทนฮากเข็นลงครับ ลูกรัก โอนาน่ายังไงก็ต้องลงพลาดยังไงลูกก็ต้องลงลูกโอนาน่า โอนาน่าเฝ้าเสา แม็กควายครับจับคู่กับ ลุคชอ ไม่เข้าใจ มี อะไรนะ มีราฟาเอลวารานไว้ทำไม ไม่เข้าใจ ถ้าผมเป็นวารานผมแม่ง ลงทะเบียนย้ายออกจากทีมอ่ะ ใช่ หายเจ็บกลับมาแล้วทำไมไม่เอาวารานลงวะ งงวะ แบ็กซ้ายดาโลแบ็กขวาอารอนวานบิสซาก้านะครับ ส่วนตรงกลางกลับมาใช้เป็นคอบบี้เมนูจับคู่กับแม็กโทมินีเบอร์ 10 เป็นบรูโน่ครับ ซ้ายกานาโชขวารัดฟอร์ด หน้าเป้าเป็นอองโตนี่มาเซียล จัดทีมดูแปลกๆหน่อย เซนเตอร์ ตัวจริงไอตัวที่เป็นเซนเตอร์จริงๆไม่เอาลง กลับเอา ลุคชอลงในตำแหน่งที่ เขาไม่ได้ถนัด ถามว่าการขึ้นเกมการอะไรดีไหมดีครับ แต่พลาดนะ เมื่อลุคชอได้บอลมันดูนิ่งอะดูนิ่งมาก นะนิ่งแบบนิ่งกิ๊บเลยแต่ว่า ความนิ่งของลุคชอ มันคือความนิ่งของฟูลแบ็กอะไม่ใช่เซนเตอร์ เพื่อนๆคงเข้าใจมั้ง มันคือความนิ่งของฟูลแบ็กอะคือเขาได้บอลปุ๊บเขาพยายามครองบอลเพื่อที่จะ ถ้าตำแหน่งในปีกซ้ายไม่ใช่ปีกซ้าย ฟูลแบ็กฝั่งซ้ายของเขาอะเขาจะนิ่งแตะไป แต่เซนเตอร์มันทำไม่ได้มันต้องหาตัวจ่าย แต่ตัวจ่ายซึ่งแม่งไม่มีในตรงกลางอะ คอบบี้เบนูลงมาไม่ทันเวลาที่ เพื่อนจะเล่นเซตบอลอะไรประมาณนี้มันจะพังไปหมดเลย ขึ้นบอลไม่ได้ครองบอลไม่ได้ ทำอะไรเขาไม่ได้เลยเกมนิวคาสเซิล โดน 1-0 เกือบโดน 2ด้วยซ้ำ หลังเกมมีลูกยิงเข้าแต่ก็เป็นลูกล้ำหน้าอันนั้นไม่พูด หลังจากนั้นจบเกมครับ โทษใครไม่ได้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งสองเกมเลย โทษตัวเอง โทษตัวเองเลย ทั้งโค้ชทั้งผู้เล่นเลยนะ ทั้งสองแมตช์เลยโทษตัวเองด้วยทำไมเล่นได้แค่เนี้ย และแผนการเล่นที่โค้ชตั้งไว้อะเราเล่นตามแผนโค้ชอยู่ใช่ไหม ถ้าเล่นตามแผนโค้ชโค้ชโดนด่าครับ เอริกเทนฮากโดนด่า ถ้าเอริกเทนฮากตั้งมาอีกแบบหนึ่งแล้วผู้เล่นเล่นอีกแบบหนึ่งอันนี้ผู้เล่นโดนด่า โทษไปทั้งสองเลย ทั้งโค้ชทั้งผู้เล่นสำหรับผมนะ เพื่อนๆมีความรู้สึกยังไง รู้สึกเหมือนผมหรือเปล่า คอมเมนต์บอกผมหน่อย ใครที่ดูจนจบคลิปครับ อย่าลืมนะครับ รบกวนด้วยกด Subscribe กดไลค์ช่องให้ผมด้วยนะครับ ช่องของเด็กผีตัวน้อยๆแล้วกัน <laughs> LSW แฟนผีครับ ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไป